อ่านะฮะยินดีต้อนรับนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมนะฮะอย่างเป็นทางการครับ กับรายการ SEVENSOC โปรนะครับ มิดฟิลด์บางแวกนะครับคู่แรกวันนี้ครับสุกรผยองครับในเสื้ออัศวินสีส้มนะครับ เจอกับทางด้านของจันเจริญนะครับจันเจริญมาในเสื้อขาวนะครับ ก็ถือว่ามาครบเลยครับสวัสดีทางด้านของสุกรผยองครับ เจ้าเอ็มนะฮะเพิ่งลงจากเครื่องนะครับ ถือว่าเป็นมิดฟิลด์คนสำคัญนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งก็ผู้รักษาประตูนะฮะนี่ก็ลงจากเครื่องเช่นเดียวกันครับ เป็นแฝดกันนะฮะ F กับ M นะครับ แต่ว่าแฝดผู้พี่นี่รู้สึกว่าจะกินเยอะกว่านะครับ ดูท้วมเลยทีเดียวนะฮะผู้รักษาประตูนะฮะ ขอรับเชิญเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวเริ่มเกมก่อนครับทางด้านของสุกรผยองนะครับ ตารางคะแนนต้องว่าทางด้านของสุกรผยองนะฮะดูดีกว่าทางด้านของจันเจริญนะครับ แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่สิบนะครับ สุกรผยองครับตามสไตล์ครับเป็นการต่อบอลเท้าสู่เท้านะครับเน้นการครองบอลนะครับ เน้นความชัวร์ในการจ่ายบอลกันนะครับ ขึ้นด้านขวาครับที่เป็นทางด้านของเน่งนะฮะที่ด้านขวา แนวรับวันนี้ทางด้านของจันเจริญได้ทางด้านของโอ๊ตครับกลับมายืนเป็น ปากหลักตัวกลางให้ครับ บอลทุ่มครับสุกรผยองครับตั้งที่เอ็ม กลับมาตั้งกันใหม่ครับทางด้านของสุกรผยองนะครับ ถือว่าผลงานดีนะครับผยองสมชื่อครับ ไม่ผ่านครับตัดได้ครับหมายเลขสี่ทางด้านของจันเจริญครับเผือกครับจ่ายมาหมายเลขเจ็ดครับดนนะฮะ กองหลังก็มีกอล์ฟกับโอ๊ตครับ จับบอลไม่ดีครับจังหวะนี้ครับ หมายเลขแปดนี่คือเฉาก๊วยนะฮะ ชื่อน่ากินเลยทีเดียวนะครับ ครองบอลครับทางด้านของ สุกรผยองนะครับ เอาผู้รักษาประตูครับทางด้านของ F นะครับ ยักษ์ F นะครับ เดี๋ยวจ่ายมาที่ M ครับ พยายามจะจ่ายให้บอยจังหวะนี้ครับไม่ได้นะฮะ บอลทุ่มของจันเจริญครับ กอบกอบจันเจริญครับเปิด เปิดไปให้อาจารย์ต้นนะฮะอาจารย์ต้นไม่เล่นนะครับเป็นผู้ตัดสินอยู่นะตอนนี้ บอลทุ่มครับสุกรพยอง ด้านขวาครับเน่ง วันนี้ด้านกลางก็ ยังไม่เห็นเจ้าเก่งนะครับใช้เป็นเจ้าเอ็มนะครับ ศูนย์หน้าก็ใช้เป็นบอยครับนี่ครับพอโอ๊ตมาตัวว่าแนวรับดีเลยครับยิงซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอาเลยครับสกอร์แรกมาครับต้นนะฮะต้นของจันเจริญครับยิงซ้ายเข้าไปนะครับก็ ถือว่าเป็นสุนัขตัวเก่งเลยครับคนนี้เคยทำแฮตทริกมาแล้วนะครับรับถุงเท้าจากเอฟทีสปอร์ตมาแล้วครับ ก็เปิดหัวครับให้ทางด้านของจันเจริญครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ของรางวัลก็ยังเหมือนเดิมนะฮะแจกเหมือนเดิมนะครับแฮตทริกนะครับแฮตทริกแรกกับ clean sheet นะครับชนะแบบ clean sheet นะฮะ เงื่อนไขภายใต้ทีมเวิร์กนะครับเสื้อต้องเหมือนกันทุกคนนะครับ
ได้ได้ครับพี่บอลพี่บอลจังหวะแรกพี่บอลเลย
เอา เอาครับที่บอลมาจังหวะนี้ครับมาผู้ตัดสินเสียงฟังชัดเลยครับตะโกนมาว่ามาว่าที่บอลนะครับ นี่ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ นี่ครับ ก็เป็นการแสดงสปิริตนะครับ คืนบอลให้ครับต่อเกมกันต่อครับสุกรพยอง ตามหลังแล้วครับตอนนี้ ต้องบอกว่าจันเจริญเป็นทีมที่เล่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผลจะได้ประตูก็ได้เลยครับ ก็เป็นการเน้นทีมเวิร์กครับ ไม่มีซุปตาในทีมครับทุกคนต้องว่า เท่าเทียมกันหมดเลยครับ
ต่อเลยครับได้ครับได้ครับ
เอาสุกรพยองวันนี้แดนกลางไม่มีเจ้าเก่งครับมาดูครับเกมจะเป็นยังไงครับสุกรพยองครับ แดนกลางก็ใช้เป็นเทพครับคู่กับเอ็มครับ เทพ ยังครองบอลอยู่ครับสุกรพยอง เปิดไม่ดีครับลูกนี้ บอลทุ่มของจันเจริญครับ สีเถื่อนขึ้นมาที่โอ๊ตนี่ครับแนวรับครับโอ๊ตครับจอมแข็งแกร่งเลยครับแมตช์ที่แล้วนี่โอ๊ตไม่มานะฮะ โอ้โหไม่มีโอ๊ตครับ ทีมต้องบอกว่าแพ้รีสตาร์ทครับแมตช์ที่แล้วครับ แพ้มาหนึ่งต่อสี่นะครับวันนี้ได้โอ๊ตนะฮะมายืนเป็น หัวใจในแนวรับนะครับคู่กับทางด้านของกอล์ฟนะครับ เอาเปิดด้านซ้ายมา สุกรพยองยังได้บอลอยู่ครับวางยาวเข้ามาที่บอยครับนี่ครับ ศูนย์หน้าตัวเป้าครับบอยครับปาดมาด้านขวาครับเน่งไปเองครับอาครับ นาเน่งนาเน่งปาดเข้ามา สกัดทิ้งครับ เป็นทุ่มอยู่นะฮะทางด้านของสุกรพยอง สุดเส้นหลังมา ปาดกลับมาลูกนี้นี่ครับโอ๊ตครับโอ้โหแนวรับวันนี้ครับ ไว้ใจได้เลยครับเอาขึ้นเกมมาด้านซ้ายครับต้นตัดเข้ามาไม่ผ่านครับ คืนมาตั้งที่เอฟครับ ไปเซฟบอลขึ้นมาครับทางด้านของสุกรพยอง สกอร์ตามหลังแล้วครับอ้าวโดนบีบครับจังหวะนี้ ได้ครับยังไงเจ้ากล้วยเปิดมาต้นจ่ายมาสีเผือกทำไง ยังไม่ยิงครับ นี่ครับไปเองนะฮะ ล็อกซ้ายเอาลุยมายิงอีกทีก็โอ้โหมีตัวมาบล็อกครับแม่ ได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะฮะทางด้านของจันเจริญ ถูกเรือมาครับมาที่ดน ดนทำทิ้งกับเผือก ยังไม่ได้ครับตอนนี้เอายังไงสุขพยอง สวนกลับมาบอยกอล์ฟประกบอยู่ครับบอย ตีซ้อนอยู่ครับไปเองครับสุดเส้นหลังปาดกลับมา ทันไหม ทันไหมเจ้าเอ็มดีดคืนครับลูกนี้มายังทันครับเอาครับยัดเข้ามาตรงกลางเทพเทพเข้าซ้ายยังไม่ยิงครับเทพก็ถือว่าเป็นนักเตะอีสายสะอาดคนหนึ่งครับจังหวะยิงครับโดนแย่ก่อนครับ แล้วได้เป็นบอลทุ่มของจันเจริญครับ นี่ครับสุภาพยองแต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาบีบสูงแล้วนะฮะ เปิดทันหลับลูกนี้ยังเป็นลูกทุ่มของจันเจริญครับ อ่ะมาที่บอยบอยยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับศูนย์หน้าตัวเก่งครับทางด้านของสุรพยองนะฮะ เสียบอยนะครับซัดด้วยขวาแบบเต็มเท้าเลยนะฮะ ตีเสมอครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาตอนนี้สกอร์กลับมาเท่ากันแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ นี่ครับสุรพยองครับ ต้องบอกว่าอันดับคะแนนนี้อยู่เหนือกว่าทางด้านของจันเจริญด้วยครับ เอาครับแต่จันเจริญครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกทีมหนึ่งครับที่คู่ต่อสู้เล่นด้วยยากครับ นี่ครับต่อบอลไปเรื่อยครับพอจะได้ก็คือได้เลยนะครับ เอาครับมาครับต้น ปาดกลับมา โดนไม่ผ่านครับลุยขึ้นมาแล้วยังไงสีเผือกปั๊มบอลมาสีเผือกเข้าซ้ายจริงไหมจริงมาลุยติดเจ้าเอฟครับโอ้โหนี่ครับยักษ์เดนครับเจ้าเอฟครับเซฟได้นะฮะ ปกติก็ยืนเป็นศูนย์หน้านะครับ อ่าตอนนี้ครับมาเป็นผู้รักษาประตูครับเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ หรือว่าเซฟ ช่วยให้ทีมไม่ให้เสียประตูที่สองครับเมื่อสักครู่ ทุ่มกลางเส้นมาครับจันเจริญ ต้นเกี่ยวบอลไม่ดีครับ เสียให้เป็นลูกตั้งใจขึ้นมาของสุกรพยองครับ ครับต่อบอลอยู่ครับมาที่เอ็ม เอ็มจ่ายมาด้านขวาครับมาที่ของป๋าเหน่งครับ นี่ครับสับหลอกตัดเข้าใน อ้าวเราโดนตัดครับได้ครับทางด้านของจันเจริญโดนเปลี่ยนแกนมาด้านขวาครับเอากลวยแต่ไม่ผ่านครับผ่านไหมไม่ผ่านลูกนี้ครับมาเป็นบอลทุ่มของจันเจริญอยู่ครับ อ่าเช็คมงอยู่ เอาตัวพยองลุยขึ้นมา เทพโดนประกบอยู่ครับอ้าวเทพยังแย่งได้ครับเทพขึ้นมาตั้งที่เอ็ม อ้าวยังเข้ามาอยู่ครับสุขพยอง เท้าสู่เท้าครับต่อเด สีเผือกเปิดมาไม่ผ่านครับ สุกรพยองยังได้บอลอยู่ครับ วางข้างมาแล้วได้ของลูกนี้ติดเซฟครับโอ้บอยอีกแล้วครับ อ่า แล้วเกมสวนกลับขึ้นมาครับจันเจริญต้นจ่ายมาไม่ผ่านครับเตะที่ออกข้าง เป็นบอลทุ่มทางด้านของจันเจริญนะครับขอเปลี่ยนตัวนะฮะสุกรพยองเอาเราไปที่ต้น ต้นจันเจริญ โดน โดนปาดตรงกลางไม่ผ่านครับ สวนกลับครับที่บอยครับบอยกอล์ฟครับมาทางบอลยังดีครับอย่าทิ้งออกหลังไปครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับสุกรพยองแล้วข้างสนามนี้ขอเปลี่ยนตัวครับ ส่งโน้ตนะฮะแล้วก็บลูครับลงไป ครับลงไปก็ได้มงครับ เน้นความบอลครับสุกรพยองเอฟ โอ้โหยิงลูกนี้ข้ามคานครับ ตั้งเตะครับจันเจริญ ตอนยาวครับ สุกรพยองดักเอาไว้ ยังครองบอลอยู่ครับสุกรพยองเอ็ม วันนี้ไม่มีเจ้าเก่งครับใช้บริการเจ้าเอ็มครับ เอาครับบอย ขอประกบติดเลยครับบอยบอยยังไงจ่ายมาด้านขวาทำชิงมาตรงกลางสั้นไปโน้ตตัดได้ครับโน้ตครับนี่ครับบอลเร็วครับปาดเข้ามาก็ฉลับครับลูกนี้ เป็นลูกเตะมุมครับจันเจริญครับนี่ครับส่งตัวจี๊ดอย่างโน้ตลงไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องจักรผลิตกออีกคนหนึ่งครับอาครับยังไงโอ๊ตเกมลูกนี้มาโอ้โหแล้วเกี่ยวจังหวะแรกไม่ดีครับมา เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับสุกรพยอง ต่อบอลอยู่ครับเอ็มนะฮะ นี่ครับเป็นเป็นสไตล์การเล่นของสุกรพยองอยู่แล้วครับ ครับจังหวะนี้ครับโดนบีบครับ โดนบีบครับโดนบีบครับ ยังไงจังหวะสุดท้ายก็มายังได้ทุ่มอยู่ครับสุกรพยอง อ่ะแล้วตัดได้ครับจังหวะนี้มาเองครับ ต่อบอลครับจะเจริญ สายมาไม่ถึงครับแค่จ่ายยัดมา กะจะปัดปากให้ทางด้านของบอยครับฉลับยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะครับทางด้านของสุกรพยอง บอยบอยยิงลูกนี้ยังเซฟได้ครับลูกสามประตู เป็นบอลทุ่มครับสุกรพยอง เปลี่ยนอีกหนึ่งตำแหน่งครับ หมายเลขสิบห้าครับกล้วยนะครับ เอาแล้วได้จริงลูกนี้ติดบล็อกครับ ปล่อยเอาเป็นลูกทุ่มครับสุกรพยอง เอาแล้วยังไงจังหวะนี้โดนรุมครับเอาแล้วจ่ายไม่ดีติดบอยครับโอ้โหได้ยิงติดเซฟครับโอ้โห จะเจริญครับเกือบแจกของขวัญครับ โอ้แต่บอยครับยิงติดเซฟ ยังหนึ่งหนึ่งอยู่ครับรอบอลต่อครับสุกรพยอง จ่ายมาเทพ ธีรเทพจ่ายมาไม่ผ่าน อ่ากล้วยก็ไม่ได้ครับไปต่อไม่ได้ครับเอาขึ้นมาด้านขวาสุกรพยองยัดเข้ามามงทิ้งครับมา ประกันหลังครับกอล์ฟนะ มงทิ้งออกไป ส่งมาครับสุกรพยองครับเอ็ม เป็นมาที่บอย เดี๋ยวตั้งกันใหม่ครับนี่ครับพับสนามแล้วครับตอนนี้ เจ้าเอฟนี่เหงาแล้วครับมา บอลทุ่มครับสุกรพยองครับ ส่วนจันเจริญก็รับแบบแน่นๆนะครับรับเหนียวเหนียวจังหวะนี้ยังไงแฮนด์บอลครับแฮนด์บอลทางด้านของซุปเปอร์บอยไปก่อนแล้วนะครับ ฟรีคิกตั้งเตะขึ้นมาของจันเจริญครับ จ่ายขึ้นด้านซ้ายมาโนต ยังไง ยังทันครับโนตโนตมาเองโนตเปิดสี่ซ้อนสองครับนะเอาแล้วบอลยังไม่ออกด้วยครับโอ้ นี่ครับ จะไม่หยุดเล่นครับ ถ้าไม่ยินเสียงนกหวีดนะครับ สองบอลต่อครับทางด้านของสุกรพยองนะฮะ จ่ายมาธีรเทพเทพเย่งติดบล็อก อาตัดได้ครับโอ๊ต โอ๊ตให้ลูกนี้ ยังไงยังได้อยู่ครับด้วยมาที่โอ๊ต โอ๊ตยังไม่จ่ายครับทำชิงสั้นๆมาที่บลูบลูมาที่โอ๊ต โอ๊ตให้บูอีกที บูย้อนลูกนี้เอฟต้องชกครับแล้วไปโดนชนครับลูกนี้ อ่านัดนะฮะเข้าไปช้านะครับไปจนผู้รักษาประตูครับ ข้างสนามนี้ขอเปลี่ยนตัวนะครับทางด้านของสุกรพยองนะฮะ ถอดธีรเทพนะครับแล้วส่งเฮียนะฮะลงมา เช่นเดียวกับจันเจริญนะครับ ถอดโอ๊ตออกมาพักแล้วนะครับ รอลุยครึ่งหลังนะฮะโอ๊ตบอกนะครับ ครับนัดลงมาช่วยเกมรับครับโดนปีบครับนัด นัดยังแก้ตัวได้ครับเอาตัวรอดมาได้เอ้าแล้วไม่ผ่านครับบอยบอยจี้เข้ามาเก่งลูกนี้ติดเซฟซ้ำอีกทีไม่ตรงกรอบครับโอ้เอ็มครับ อ่า จอมยิงไกลอันนี้ยังไม่ทำงานครับลูกยิงของเจ้าเอ็ม โดนบีบเร็วครับตอนนี้ ยังไง นี่ครับโดนแย่มาครับบอยครับสุกรพยองปาดมาไม่ผ่าน เอ็มเอ็มมายิงลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูก็ต้องบอกว่า import มาจากบาร์เซโลนานะฮะเป็นวิกตอร์บาลเดสนะครับ เป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ตอนนี้ ทุ่มอีกทีครับสุกรพยอง ถูกเยอะกว่านะครับแต่ว่าสกอร์นี้ยังเท่ากันอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับตัดทิ้งไปครับบลู ขอทุ่มด้านซ้ายครับสุกรพยอง วันนี้ต้องว่าจะพยองสมชื่อหรือเปล่านะครับ ครองเกมได้เยอะกว่าเลยนะครับแต่ว่ายังจบสกอร์ที่สองไม่ได้นะครับ ไอ้ฟ้าก็จะว่าดี เจริญก็ต้องว่าเป็น เล่นบอลตรงนี้อยู่แล้วครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าบทจะได้นี่ได้เลยนะครับ ตามกลองบอลขึ้นมา จ่ายมานัด นัดจ่ายเข้ามามานัดอีกทีนัดลงมาจ่ายมากล้วยไม่ได้ตรงนี้ เป็นบอลทุ่มอยู่ครับทางด้านของจันเจริญ โดยโน้ตนะครับ ถูกขามฟากมาเลยครับกลูเอาไว้เก่งข้ามผ่านครับมา กลูนะครับ บอลยาวมาพยองแม่นด้วยครับบอย บอยมาที่เอ็มเอ็มยิงไหมปาดมา เข้าขวายัดเข้ามาไม่ผ่านครับบลูเตะทิ้ง ต่อเกมต่อครับสุกรพยอง วันนี้จะพยองสมชื่อหรือเปล่า อากลองบอลอยู่ เป็นครองบอลครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลครับตอนนี้กราฟิกขึ้นมาแล้วครับ เจ็ดสิบสามสิบครับ ทุ่มอีกทีครับสุกรพยอง ครึ่งแรกตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งนาทีเศษๆนะครับ ลุยต่อครับสุกรพยอง ยิงไกลอ้าวแล้วโอ้โหชนเสาครับ อ่า โอ้ถ้าเข้าดีว่าจะเป็นประตูที่สุดสวยเลยครับยิงจากครึ่งสนามครับเอ้าได้อีกทียิงไม่เข้ากรอบครับจบสกอร์ยังไม่ได้ครับจบไม่ลงนะทางของสุกรพยองครับ โอ้โห เยอะกว่าเห็นเห็นครับโอกาสครับ นี่ครับขยันด้วยครับ แต่รู้ต้องเตะขึ้นมา อ่าตองที่หลอกนะครับโอ้โห ติดต่อบอลเดส เปิดยาวมาที่นัดเก็บบอลลงไม่ได้ครับบอลเล่นไปถึง เอฟ นะครับ เอฟ รานะ ขึ้นมาสุกรพยอง ตั้งที่ นี่ครับกลัวพี่ชายเก่านะฮะคืนไปให้พี่ชายเล่นด้วยนะครับ อ่านั่งเครื่องมาแล้วนะครับ อ่าตั้งที่เอฟอีกที เอ็มให้มาบอย บอยอยู่กับสุกรพยอง เจาะยังไงครับตอนนี้ เจาะแนวรับจะเจริญยังไงครับ โอ้ดีครับจ่ายตรงกลางเอ็มเอาไหม ไม่เอานะฮะขึ้นมาใหม่ สายยิงไม่เข้ากรอบนะครับจังหวะยิง ฉลับนะครับ เป็นลูกเตะมุมนะฮะ ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีนะครับ ครับแต่ผมเปิดเข้ามาได้โต้งลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบนะครับเอ็มนะฮะอีกแล้วนะครับ อ่า วันนี้ต้องว่าเป็น playmaker ห้องเครื่องแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เปิดขึ้นมา ด้านขวาครับจะเจริญ ตัดช้าไป โอ้ตัดขึ้นมาครับเอ็ม มาที่เฮีย ว่าไงเฮียจะไปเองไม่ผ่านครับ ทุบมาเอ็ม กอล์ฟนี่ครับแนวรับยังมีกอล์ฟครับไม่มีโอ๊ตแต่ยังมีกอล์ฟครับ นัดก็ลงมาช่วยเกมรับนะครับ ได้ทุ่มครับสุกรพยอง ยิงไหม โดนบีบแล้วสายเกลูกเดียว ไปเข้ากรอบนะครับ เป็นลูกตั้งแต่ขึ้นมา เปิดมาด้านขวา ยังไงลูกนี้โดนประตูสองครับ หาฝากระวังไว้ที่โน้ตครับ ป่ามาด้านซ้าย เข้าซ้ายยิงลูกนี้ยังติดบล็อกสามอีกทีติดบล็อกอีกทีเปิดสวนกลับขึ้นมาแล้วก็เป็น ไอ้ท่านสุดท้ายนะครับมือถึงเป่านกหวีด